สุดท้ายก็เกิดขึ้นจนได้นะครับล่าสุดมีเกษตรกรชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งมีการปิดถนนเพื่อที่จะประท้วงรัฐบาลกัมพูชาและนายฮุนมาเน็ตเนื่องจากการบริหารงานของรัฐบาลที่ห่วยแตกสินค้าราคาอาหารมันแพงขึ้นทุกปีแต่ทำไมราคาข้าวของพวกเขามันถึงได้ตกต่ำลงทุกๆปีโดยเฉพาะในปีล่าสุดนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอนซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้าง1ใบเอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะนอนกอดหมอนข้างไปหนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ 1-2 ใบนะจ๊ะย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอน1ใบแถมหมอนข้างกันไปเลย
ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่ากลัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในหลังจากนี้คือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยที่กัมพูชาสินค้าราคาอาหารมันแพงมากๆนะครับเอาตรงๆมันก็ไม่แตกต่างกันกับที่ไทยเราสักเท่าไหร่นะเพียงแต่ที่กัมพูชาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะหนักกว่าหลายเท่าเลยนะครับไอ้คำว่าหนักกว่าหลายเท่าเนี่ยเดี๋ยวน้าจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆกันละกันคือณปัจจุบันนี้อ้างอิงจากคลิปของช่องอื่นๆในช่อง YouTube เรานี่แหละที่ได้เดินทางไปรีวิวอาหารการกินของประเทศกัมพูชาเห็นก็บอกว่าแต่ละมื้อแต่ละเดือนเนี่ยคือต้องใช้เงินหลักพันบาทนะครับในการดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันยิ่งโดยเฉพาะในเมืองศรีหนุด้วยแล้วนี่คือหนักเลยนะครับสินค้าราคาแพงมหาโหดโดยเฉพาะของกินซึ่งมันจะสวนทางกันกับราคาสินค้าที่เป็นสินค้าทางการเกษตรของกัมพูชาแท้ๆเป็นอย่างมากเพราะในตอนนี้ถือว่าโดนกดราคากันแบบสุดขีดขนาดขายถูกแล้วก็ยังมีคนออกมาขายถูกกว่าคือประมาณว่าคนส่วนใหญ่เวลาขายของกันไม่ได้เนี่ยก็เลือกที่จะลดราคาแล้วก็ตัดราคากันเองมันเลยทำให้เป็นปัญหาแบบงูกินหางนะครับซึ่งทว่าล่าสุดสงสัยเกษตรกรคงจะทนไม่ไหวแล้วได้มีการออกมาปิดถนนประท้วง ที่ราคาข้าวเนี่ยมันตกต่ำเกินไป โดยการประท้วงครั้งนี้ก็คือนำข้าวที่ขายไม่ได้เนี่ยเอามาวางกองไว้ตรงกลางถนน แล้วก็ปิดถนนมันซะเลย เพื่อที่จะให้เรื่องนี้มันเป็นข่าวขึ้นมา รัฐบาลกัมพูชาจะได้ลงมาดูแลช่วยเหลือพวกเขาบ้าง เพียงแต่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการประท้วงอะไรแบบนี้ต้องบอกว่ามันถือว่าเป็นความผิดนะครับในกัมพูชา เพราะที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยการประท้วงถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เพราะมันจะทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมของกัมพูชา ซึ่งถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นได้ว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ค่อยที่จะประท้วงกันสักเท่าไหร่ คือไม่ใช่ว่าคนเขมรเขาไม่อยากประท้วงนะครับ แต่ถ้าประท้วงนี่คือจะถูกหาว่าเป็นพวกฝ่ายค้าน แล้วก็จะต้องถูกจับเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ แต่นี่สงสัยเกษตรกรเหล่านี้คงจะทนไม่ได้แล้ว ประมาณว่าเป็นไงเป็นกัน แต่ขอประท้วงหน่อยเถอะ ซึ่งมันถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ถ้ามีคนออกมาประท้วงคนหนึ่ง เดี๋ยวคนที่2 คนที่3 คนที่4 ก็จะทยอยทยอยออกมาประท้วงกันเรื่อยๆ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าทางรัฐบาลกัมพูชาจะจัดการยังไง ส่วนสำหรับสาเหตุที่เขาออกมาประท้วงเท่าที่นะหาข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่านอกจากจะเกี่ยวกับเรื่องราคาข้าวที่มันตกต่ำแล้ว เขาบอกว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเข้ามาเอี่ยวด้วยนะครับ เพราะปกติก่อนหน้านี้ทุกๆ ปีเวียดนามจะมีการส่งตัวแทนเข้ามาซื้อข้าวที่กัมพูชา แต่ปีล่าสุดไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเวียดนามถึงไม่มีการส่งตัวแทนเข้ามาซื้อข้าวที่กัมพูชา ไม่รู้ประเทศเวียดนามไปซื้อข้าวที่ประเทศไหนทำให้เกิดปัญหาข้าวล้นตลาดออกมานะครับ เพราะขายข้าวกันไม่ออกก็เลยต้องมีการออกมาตัดราคากันจนสุดท้ายชาวบ้านก็เลยอยู่กันไม่ได้ ซึ่งพวกเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะราคาข้าวของทุกวันนี้มีแต่แพงขึ้น แต่ทำไมสินค้าของพวกเขามันมีแต่ถูกลงถูกลง แล้วก็มีการออกมาประณามการบริหารงานของรัฐบาลในฮุนมาเน็ตว่าห่วยแตก ตั้งแต่ที่เข้ามารับตำแหน่งนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นเลย บอกว่าจะแก้ปัญหาอะไรนู่นนี่นั่น กัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่หลุดพ้นจากความยากจน จะกลายเป็นประเทศที่มีแต่ความร่ำรวย แต่ดูสิไม่เห็นมีทีท่าอะไรเลยว่ามันจะดีขึ้นแม้แต่นิด มีแต่จนกับจน ในรายละเอียดเขาก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ อย่างไรก็ตามการปิดถนนประท้วงในครั้งนี้ถ้าเราดูตามภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าชาวนาที่ออกมาประท้วง ไม่ได้มีจำนวนเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะถูกสลายการชุมนุมหรือว่าสลายการประท้วงในเวลาอันสั้น เพียงแต่ชาวนาเหล่านั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีความผิดหรือเปล่าอันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกที ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้เห็นว่ามีชาวนาจำนวนหนึ่งเนี่ยไม่ค่อยพอใจที่ราคาข้าวมันตกต่ำมากๆ จนต้องออกมาประท้วงกันกลางถนนหนทาง พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่านี่คือน้ำตาของชาวกัมพูชาอย่างแท้จริง อยากให้มีการเลือกตั้งครั้งใหม่เกิดขึ้นเร็วๆ เพราะการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้มันห่วยแตกมากๆ ชาวนาพยายามเก็บเกี่ยวสินค้าออกมาขาย แต่ราคามีแต่ถูกลงกับถูกลง กระทรวงพาณิชย์และรัฐบาลกัมพูชาไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกษตรกรตัวจริงที่ปลูกข้าว นับวันมีแต่จนลงกับจนลง พวกพ่อค้าคนกลางกับคนใหญ่คนโตของกัมพูชาเท่านั้นที่นับวันมีแต่รวยขึ้นกับรวยขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมชาวนาเหล่านั้นถึงไม่ปลูกข้าวเอาไว้ขายให้กับคนเขมรด้วยกันเองล่ะทำไมต้องหวังให้พวกยวนมารับซื้อต่อ หรือต้องการขายของในราคาที่แพงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นมีปัญหาเกี่ยวเรื่องราคาข้าวทุกปีชาวนาออกมาร้องห่มร้องไห้ว่าขายของไม่ได้ราคาทำไมถึงไม่มีการออกมาแก้ปัญหาอย่างจริงจังสักทีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหรือว่านี่เป็นการบีบคั้นของทางรัฐบาลกัมพูชาว่าอยากให้คนเขมรที่มีความยากจนอพยพไปอยู่ที่ประเทศอื่นซะภายในประเทศจะได้มีแต่คนร่ำรวยอาศัยอยู่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นการบริหารงานที่ห่วยแตกของรัฐบาลกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลองคิดดูสิถ้าหากราคาข้าวส่งออกจากเกษตรกรมันถูกขนาดนี้แต่พอนำมาขายเป็นราคาปลีกราคามันแพงขนาดนี้แล้วถ้าหากขึ้นราคาสินค้าให้กับเกษตรกรข้าวในแต่ละมื้อมันจะไม่แพงไปมากกว่านี้อีกหรอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่กล้าที่จะคอมเมนต์อะไรมากมายเพราะกลัวจะติดคุกส่วนสำหรับคนที่ออกมาประท้วงก็จงระวังตัวเอาไว้คุณอาจจะถูกตัดสินว่าเป็นพวกฝ่ายค้านแล้วจะมีความผิด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่รู้ราคาข้าวที่เกษตรกรขายนั้นมันราคาเท่าไหร่รู้แค่ว่าทุกวันนี้ซื้อข้าว1กล่องก็ราคา 10,000 กว่าเรียวแล้วไม่อยากจะคิดถ้าหากมีการรับซื้อข้าวในราคาที่สูงกว่านี้ข้าวที่ขายจะราคาเท่าไหร่ โดยเฉพาะบริเวณแถวๆวัดอังกอร์ที่ขึ้นชื่อว่าขายของแพง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่มีสำนักข่าวไหนที่ทำข่าวนี้ออกมาเลยกลัวอะไรกันอยู่ถ้าหากไม่มีคลิปจากกล้องมือถือของประชาชนก็คงจะไม่ทราบข่าวนี้เลยแม้แต่นิดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันไม่เข้าใจในแต่ละปีข้าวสาลีของกัมพูชามันราคาถูกลงถูกลงในทุกๆปี ยิ่งปีล่าสุดมันถูกมากกว่าปีอื่นๆเกษตรกรของกัมพูชาทุกคนต้องการที่จะรักษามาตรฐานของตัวเองทำให้สินค้าของตัวเองมีมาตรฐานแต่ถึงทำออกมาก็ไม่มีคนซื้ออยู่ดีซึ่งหลักๆชาวนาเหล่านั้นหวังว่าพ่อค้าจากเวียดนามจะเดินทางเข้ามาซื้อซึ่งมันเป็นอย่างนั้นทุกๆปีแต่ปีล่าสุดพวกเขากลับไม่มาซื้อดังนั้นเกษตรกรเหล่านั้นจึงจำเป็นต้องขายกับพ่อค้าคนกลางที่เป็นคนเขมร ซึ่งยิ่งขายให้กับคนเขมรด้วยกันเองราคามันกลับต่ำลงมากกว่าในความเป็นจริง รัฐบาลควรที่จะมีการออกมาจัดการกับพ่อค้าคนกลางเหล่านั้นที่กดราคามากจนเกินไปและเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรไปในตัวด้วยแต่ทำไมถึงยังนิ่งเฉยก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับก็มีการออกมาสวดแล้วก็บ่นด่ากันยับเลยนะเกี่ยวกับการบริหารงานของทางรัฐบาลกัมพูชาซึ่งเอาตรงๆเรื่องราคาสินค้าที่มันแพงหูฉี่เนี่ยจริงๆก็แพงกันทั่วโลกนะครับไม่เว้นแม้แต่ที่ประเทศไทยเราก็แพงหูฉี่เช่นเดียวกันซึ่งหลักๆมันก็เป็นเพราะเรื่องเงินที่มันเฟ้อนั่นแหละเพียงแต่ที่กัมพูชาเนี่ยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อเรื่องสินค้าราคาแพงมันจะเบิ้ลมากกว่าประเทศอื่นๆ2เท่าหรือว่า3เท่าหรือว่า4เท่าเลยนะครับเนื่องจากอย่าลืมนะครับว่าที่กัมพูชาเนี่ยพวกเขาใช้ค่าเงิน3ค่าไม่ว่าจะเป็นเงินเรียวเงินบาทหรือว่าเงินดอล มันเลยทำให้เงินเรียวที่เป็นเงินของคนกัมพูชาแท้ๆเนี่ยเงินมันค่อนข้างจะเฟ้อนะครับเป็นทวีคูณ ซึ่งดูจากทีท่าแล้วเนี่ยอย่างที่บอกถ้าหากคนเขมรกล้าออกมาประท้วงแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีคนอื่นๆที่ออกมาประท้วงแบบนี้เช่นเดียวกัน ยังไงก็เราดูสถานการณ์การอัปเดตอีกทีกันแล้วกันนะครับว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราคาสินค้าแพงอะไรแบบนี้เนี่ยที่กัมพูชาเขาจะมีการออกมาแก้ปัญหาอะไรยังไง เพราะถ้าหากยังคงปล่อยนิ่งเฉยแบบนี้นาคิดว่าโอกาสที่จะเกิดความวุ่นวายภายในประเทศเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงเลยนะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้ยังไงอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ